ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่สิบเอ็ดนอนด้วยกันแล้ว วันนี้เธอไม่สามารถทำลายความคาดหวังของเด็กๆได้ตลอดหกปีที่ผ่านมานี้พวกเขาตั้งตารอช่วงเวลานี้อยู่ทุกคืนวันสินะ ใช่จ้ะอารมณ์ของนภาลัยค่อนข้างซับซ้อน เธอรู้สึกติดค้างกับเด็กๆมากเหลือเกินไม่แยกจากกันอีกต่อไปแล้ว เย่ แชมป์ดีใจจนกระโดดโลดเต้น พิมพลมองดูภาพตรงหน้าแล้วขมวดคิ้วเล็กน้อยสายตาของเขาดูลึกลับมากขึ้น เขาแค่ต้องการรับผิดชอบในฐานะพ่อเขาไม่ต้องการให้สื่อมาไล่ตามสืบค้นและคิดว่าเขาแย่เหมือนกับพ่อของเขา คุณแม่ครับผมง่วงนอนแล้วแชมป์เงยหน้าขึ้นมาจากด้านในข้อพับของเธอป้าสโหนเตรียมห้องเด็กที่สวยมากๆไว้ให้พวกเราด้วยแม่อยากไปดูไหมครับ ไปกันค่ะขวัญข้าวจูงมือเธอเดินไปทางประตูแล้วก็ยังมีกระดิ่งอันใหญ่เบ้อเริ่มที่ร้องเพลงได้ด้วยล่ะค่ะ นภาลัยถูกเด็กๆพามาที่ห้องเด็ก ทุกอย่างถูกจัดไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยจริงๆเมื่อเห็นเด็กๆมีความสุขมากนภาลัยก็รู้สึกชื่นใจในโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่จะสำคัญไปกว่าเด็กสองคนนี้อีกแล้ว ถึงแม้ว่าเธอจะต้องเสียสละความสุขของตัวเองไปแต่มันก็คุ้มค่าแล้วที่จะได้ชดเชยให้กับลูกๆคุณแม่ครับคืนนี้คุณแม่ต้องนอนกับคุณพ่อนะครับแชมป์พูดอย่างรู้ความพ่อกับแม่ไม่ได้เจอกันมาตั้งเจ็ดปีแล้วจะต้องมีเรื่องเยอะแยะมากมายที่อยากจะคุยกันแน่ๆยังจะเป็นห่วงเรื่องนี้อีกนภาลัยลูบหัวลูกชายสุดที่รัก คุณแม่ขาขวัญข้าวเงยหน้าขึ้นคุณพ่อกับคุณแม่แต่งงานกันแล้วเพราะฉะนั้นคืนนี้ก็ต้องนอนด้วยกันนะคะที่นี่มีห้องไม่เยอะหรอกค่ะ เจ้าเด็กสองคนนี้แม้แต่เรื่องนอนยังจะสนใจอีกหรอเนี่ย คุณแม่ครับผมพาคุณแม่ไปส่งที่ห้องคุณพ่อนะครับแชมป์จูงมือแม่ด้วยความดีอกดีใจและพาเธอกลับมายังห้องนอนใหญ่ พิมพลยังคงใช้สองมือล้วงกระเป๋าและยืนอยู่ที่เดิมพร้อมกับสีหน้าที่สุดแสนจะเย็นชา เด็กๆปล่อยมือเธอพร้อมทั้งหันหลังกลับออกไปและปิดประตูให้ด้วยความใส่ใจเสียงปิดของประตูบานนี้ทำให้ในใจของนภาลัยส่งเสียงตึกตักเบาๆภายใต้แสงไฟสว่างจ้าในห้องทั้งคู่ก็ได้สบตากัน นภาลัยทำอะไรไม่ถูกเธอไม่อยากจะติดอยู่กับตัวเขา ในเมื่อเราแต่งงานกันแล้วและในข้อตกลงก็เขียนเอาไว้ชัดเจนว่าต่อหน้าลูกจะต้องทำตัวเป็นคู่สามีภรรยาที่รักกันริมฝีปากแดงสุดเซ็กซี่ของพิมพลเอ่ยดังนั้นการนอนด้วยกันก็เป็นเรื่องที่ไม่ว่ายังไงก็ต้องเกิดขึ้น เมื่อพูดจบพิมพลก็หมุนตัวเดินเข้าไปในห้องอาบน้ำ เสียงน้ำสู้ดังออกมานภาลัยจึงได้สติขึ้นเธอมองไปยังห้องอาบน้ำภายในใจรู้สึกเครียดขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ต้องมาอยู่กับผู้ชายที่ตัวเองหลบซ่อนตัวมาเจ็ดปีอีกครั้งเพียงเพราะสัญญาแต่งงานฉบับหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ ดูท่าว่าชั่วชีวิตนี้คงจะหนีไม่พ้นเงื้อมือของเขาแล้วล่ะ ถ้าจะหย่าเธอจะต้องทำให้ชื่อเสียงของตระกูลกงพลีเสียหายแต่เธอก็จะไม่มีวันได้เจอลูกๆอีกเลย พิมพลออกมาจากห้องอาบน้ำหลังจากอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเขาใช้เพียงแค่ผ้าเช็ดตัวพันช่วงล่างเอาไว้หญิงสาวตกใจจนหลับตาปีและรีบหันหนีใจเต้นระส่ำระสาย สิ่งนี้ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาทันทีนี่เธอกำลังรังเกียจเขางั้นหรอ พิมพลเดินมาหาเธอนภาลัยรีบคว้าชุดคลุมอาบน้ำที่อยู่บนเตียงโยนให้เขาใส่ซะ ชุดคลุมอาบน้ำลอยมาหาเขาเขายื่นมือออกไปรับไว้ได้อย่างสบายๆและยังคงเดินเข้ามาหาเธอต่อไม่หยุดนภาลัยลองหันกลับไปมองจึงเห็นว่าเขาผูกเชือกรอบเอวเรียบร้อยแล้ว แย่งลูกมานับเป็นความสามารถอะไรด้วยหรอทำไมไม่สู้กันตัวต่อตัวล่ะเธอพาบอดี้การ์ดมารังแกผู้หญิงที่อ่อนแออย่างฉันมันนับว่าแมนที่ไหนกัน ออร่าของพิมพลแผ่มาแรงมากหญิงสาวจ้องมองเขาด้วยความโกรธเธอเกลียดที่เขาเป็นแบบนี้ที่สุดเลย ตัวต่อตัวพิมพลขอมวดคิ้วผมกับคุณ ใช่ ชายหนุ่มเมินใส่จากนั้นก็เดินมาหยุดยืนใกล้ๆเธอกังฟูของพวกบอดี้การ์ดก็เรียนมาจากผมทั้งนั้นแหละคุณผ่านพวกเขาไปให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาว่ากันผมพิมพลไม่ลงมือกับผู้หญิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ได้ชื่อว่าเป็นภรรยาถ้าคนอื่นรู้เข้าจะกลายเป็นขี้ปากของคนอื่นเอา หลังจากนั้นฝ่ามือใหญ่ของเขาก็โอบเอวเรียวบางของนภาลัยและดึงให้ตัวเธอเข้ามาชนกับหน้าอกของเขา พิมพลก้มลงมามองเธอลูกตาดำของเขาดูลึกลับยากเกินเข้าใจคุณไม้ต้องรู้สึกน้อยยอกน้อยใจหรอกนะผมน่าเกลียดการโกหลอกลวงที่สุดแต่เรื่องใหญ่ขนาดนี้คุณยังปิดบังผมมาได้ถึงเจ็ดปีคุณนี่ช่างใจกล้าจริงๆนภาลัยร้อนตัวขึ้นมาเธอรู้สึกได้ถึงความโกรธของเขา เธอไม่กล้าขยับตัวเพราะอยู่ใกล้กันมากจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นอย่างชัดเจน เสียงของมันทั้งแข็งแกร่งและทรงพลัง นอนเถอะเขายื่นมือมาผลักเธอให้ลงไปนั่งบนเตียงและปิดไฟหลักลงอย่างรวดเร็ว ภายใต้แสงไฟสลัวเธอเห็นเขาถอดชุดครุฑคล้ำเอ็มบนออกเหลือไว้เพียงแค่กางเกงในเพียงตัวเดียวและขึ้นมาบนเตียง นอนลง หญิงสาวใจสั่นอย่างแรงเธอหลับตาและนอนลงข้างๆเขา ในตอนกลางดึก ร่างกายของหญิงสาวตึงเครียดอยู่ตลอดเวลาส่วนความคิดก็ยุ่งเหยิงไปหมด พิมพลหลับตาลงอย่างไม่สะทกสะท้านและดูเหมือนว่าเขาจะหลับไปแล้วด้วย เขาไม่มีปฏิกิริยาอะไรตอบสนอง กลิ่นหอมอ่อนๆของสมุนไพรในอากาศทำให้ในใจเขารู้สึกสงบความวุ่นวายในใจก็ลดน้อยลงไปเล็กน้อยนภาลัยนึกถึงเรื่องเมื่อคืนนั้นที่เกิดขึ้นเมื่อเจ็ดปีก่อนโดยไม่รู้ตัวเรื่องนั้นเป็นความทรงจำที่ยากที่จะลืมมันคือครั้งแรกของเธอ ดังนั้นเธอจึงจำทุกๆรายละเอียดได้อย่างชัดเจนในความมืดมิดใบหน้าของเธอก็อดไม่ได้ที่จะแดงขึ้นมา เช้าวันรุ่งขึ้น นภาลัยที่เคยชินกับการนอนคว่ำหน้าก็รู้สึกถึงความนุ่มสบายและอบอุ่น เธอถือโอกาสใช้ฝ่ามือลูบและลืมตาตื่นขึ้นมาอย่างช้าๆจากนั้นจึงพบว่าสิ่งที่เธอลูบคือหน้าอกที่แข็งแรงและอบอุ่น อา เธอส่งเสียงร้องและลุกขึ้นนั่งวิญญาณเกือบจะหลุดออกจากร่าง บทที่สิบสองไม่เห็นเขาในสายตา สองมือของพิมพลรองอยู่ที่หลังศีรษะริมฝีปากบางของเขาเม้มเล็กน้อยและสายตาก็จับจ้องมาที่เธออย่างไม่รู้สึกอะไร นภาลัยรีบเอาขาที่พาดอยู่บนเอวเขาออก สวรรค์ เธอคงจะไม่ได้พาดเขาไว้ทั้งคืนใช่ไหมนะ นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน คุณนภาลัยเบิกตากว้างเธอละอายแก่ใจมากฉัน เธอรีบกระโดดลงจากเตียงโดยไม่รอให้พิมพลเอ่ยปากจากนั้นจึงสวมรองเท้าและวิ่งไปทางประตู ดูคล้ายกับการหนีหัวซุกหัวซุน ใจเต้นตึกตักตึกตักแก้มก็ร้อนเผาในหัวของเธอมึนงงไปหมดแล้ว จริงๆพิมพลตื่นตั้งนานแล้วเขานอนอยู่ในท่านี้มาตั้งแต่เมื่อคืนเพื่อที่จะรอให้เธอตื่นขึ้นมาเองอย่างสุภาพบุรุษ ผู้หญิงคนนี้เหมือนกับเป็นงูน้ำมาพันรอบเอวของเขาและรัดเอาไว้แน่นๆแต่นึกไม่ถึงเลยว่าเขาจะไม่รู้สึกรังเกียจเลย กลิ่นหอมอ่อนๆยังคงหลงเหลืออยู่ในอากาศและทำให้สติของเขาค่อยๆหายไป นี่คือกลิ่นที่มีสมุนไพรผสมอยู่ พิมพลตื่นนอนและลุกขึ้นมาใส่เสื้อผ้าเขาดูเงียบสงบมากแต่จริงๆแล้วหลังจากที่เขาได้ลิ้มรสความงามของเธอในร่างกายของเขาก็ข่มความร้อนระอุเอาไว้อยู่โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ที่พวกเขานอนด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ภาพบางอย่างมักจะผุดขึ้นมาในสมองบ่อยๆเขาห่างเหินจากการมีเพศสัมพันธ์มานานและนี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าการควบคุมความต้องการทางเพศของตัวเองมันเป็นทุกอย่างนี้นี่เอง เขามาที่อีกห้องหนึ่งและปิดประตูล็อกกลอน เขาเปิดตู้และหยิบกล่องใบหนึ่งออกมา จากนั้นก็ใส่ยาและฉีดเข้าเส้นเลือดที่แขนของเขาอย่างชำนาญ เขามองดูของเหลวสีฟ้าค่อยๆไหลเข้าร่างกายใบหน้าของชายหนุ่มดูสงบเงียบยาตัวนี้เขาฉีดมาหลายปีแล้ว ในห้องครัวชั้นล่าง นภาลัยกำลังทำบะหมี่มะเขือเทศผัดไข่ซึ่งเป็นของโปรดของเด็กๆให้พวกเขา ภาพเหตุการณ์ตอนตื่นนอนเมื่อเช้าก็ผุดเข้ามาในหัวอยากจะลืมก็ลืมไม่ลงมันทำให้จิตใจของเธอว้าวุ่นขาดสติอยู่บ่อยๆและในตอนที่หั่นมะเขือเทศก็เกือบจะหั่นโดนมือตัวเอง หลังจากลงมาข้างล่างพิมพลก็มาที่ห้องครัวเช่นกันเดิมที่เขาคิดจะสั่งให้พ่อครัวทำอาหารที่เด็กๆชอบ แต่กลับเห็นหญิงสาวคนนั้นที่กำลังยุ่งอยู่ในครัวข้างเตามีบะหมี่มะเขือเทศผัดไข่หอมกรุ่นสามชามวางอยู่ในขณะนี้เธอกำลังโรยต้นหอมลงในชามอยู่ ในอากาศมีกลิ่นหอมของบะหมี่โชยมาไม่มีความมันเลี่ยนเลยแม้แต่นิดเดียว ในตอนที่นภาลัยประคองถ้วยบะหมี่และหันหลังมาเธอก็ตกใจที่เห็นชายหนุ่มยืนอยู่ที่ทางเข้าประตูและสายตาก็กำลังจับจ้องอยู่ที่เธอ เธอตกใจและพยายามตั้งสติจากนั้นจึงเม้มปากสีชมพูของเธอเธอยังไม่คิดที่จะคุยกับเขา เธอประคองชามเดินออกมาจากห้องครัวและค่อยๆวางบะหมี่ลงบนโต๊ะ ต้องเดินผ่านเขาอีกแล้วพิมพลที่จมูกดีมากได้กลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์จากตัวเธออีกครั้งกลิ่นนี้คือกลิ่นที่กระชากใจของเขาเขาชอบกลิ่นนี้ทุกครั้งที่ได้กลิ่นเขาก็จะรู้สึกเบิกบานใจอย่างไม่มีอะไรเทียบได้ คุณแม่คุณพ่ออรุณสวัสดิ์ ในตอนที่นภาลัยประคองชามอีกใบออกมาแชมป์และขวัญข้าวก็เข้ามาในห้องอาหาร พวกเขาสวมเสื้อผ้าชุดใหม่ที่ดูสวยงามและล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนอกจากนั้นสภาพจิตใจของพวกเขาก็ดีมากๆอีกด้วย นภาลัยพยายามทำเป็นไม่สนใจชายหนุ่มที่อยู่ตรงนั้นเธอยิ้มและทักทายเด็กๆพร้อมทั้งเรียกให้มานั่งแชมป์ขวัญข้าวมากินข้าวเช้ากันได้แล้วจ้า ว้าววนึกไม่ถึงเลยว่าจะได้กินบะหมี่มะเขือเทศผัดไข่ที่แม่ทำเองที่นี่ด้วยมีความสุขที่สุดเลย หอมจังเลยยอดเยี่ยมไปเลยขวัญข้าวก็มีดีใจมากเช่นกัน พิมพลเห็นเธอพาเด็กๆนั่งลงและไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาเลย เอ๊ะคุณแม่ไม่ได้ทำเผื่อคุณพ่อด้วยหรอแชมป์สายตาแหลมคมทำไมถึงมีแค่สามชามล่ะครับ นภาลัยยื่นมือออกไปลูบหัวเล็กๆของเขากินของหนูไปเถิดเป็นเด็กดีนะจ้า ถึงแม้ว่าพิมพลจะไม่จำเป็นต้องกินอาหารเช้าเพราะเขาเพิ่งจะฉีดสารละลายธาตุอาหารเข้าไปแต่อาหารที่หญิงสาวคนนี้ทำก็ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจมาก แต่งงานกันแล้วแต่ก็ยังไม่คิดจะเห็นเขาอยู่ในสายตาอีกหรอ ดังนั้นพิมพลจึงเดินมาทางเธอก่อนที่นภาลัยจะใช้ตะเกียบยื่นลงไปในชามเขาก็ยื่นมือมาประคองบะหมี่ชามนั้นของเธอไป หญิงสาวตาเบิกโพลงจากนั้นพิมพลก็ถือโอกาสแย่งตะเกียบในมือของเธอไป คุณทำอะไรของคุณนะเธอถาม แต่เขากลับประคองบะหมี่และหันหลังเดินจากไป เฮ้ยนภาลัยพูดอึกอึกอักอัก คุณแม่เยอะขนาดนี้หนูกินไม่หมดหรอกค่ะเดี๋ยวหนูแบ่งให้คุณแม่เอง คุณแม่ผมก็กินไม่หมดแต่ว่าวันหลังอย่าลืมทำเผื่อคุณพ่อด้วยนะครับเพราะว่าพวกเราคือครอบครัวเดียวกัน ในช่วงเวลาเช่นนี้เด็กๆมักจะแบ่งปันใส่ใจและรู้ความ ในห้องรับแขก พิมพลเอาชามและตะเกียบวางไว้บนโต๊ะน้ำชาเขานั่งอยู่ที่โซฟารู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย หญิงสาวคนอื่นๆพยายามคิดหาวิธีที่จะได้เข้าใกล้เขาแต่นภาลัยที่ได้อยู่ต่อหน้าเขากลับทำเหมือนเขาไม่มีตัวตน แม้แต่อาหารเช้าก็ไม่ทำเผื่อเขาเขาช่างน่ารังเกียจจริงๆเมื่อคืนเธอก็นอนบนเตียงของเขาห่มผ้าห่มของเขาแถมยังรัดเขาไว้ทั้งคืนอีก เขาฉีดสารละลายธาตุอาหารดื่มแต่น้ำไม่กินอะไรมาหลายปีแต่เมื่อได้กลิ่นหอมของบะหมี่นึกไม่ถึงเลยว่าจะหยิบตะเกียบขึ้นมาเป็นครั้งแรก บทที่สิบสามต่อจากนี้ไปเธอคือคุณนายนพา พิมพลคีบบะหมี่เข้าปากและเคี้ยวอย่างละเอียดนี่คือการกินอาหารครั้งแรกในรอบหลายปีของเขาเขารู้สึกอร่อยมากและไม่ทำให้คลื่นไส้เลยแม้แต่นิดเดียว พ่อบ้านประวิตรบังเอิญมาเห็นฉากนี้และรู้สึกช็อกมาก เหมือนกับเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก พิมพลกินบะหมี่ด้วยความตั้งใจพ่อบ้านประวิตรก้าวเดินต่อไปด้านหน้าเขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่ฝัน เมื่อพิมพลได้ยินเสียงก็เงยหน้าขึ้นและหน้าซีด คุณพิมพ์พ่อบ้านประวิตรยืนอยู่ด้านหน้าโต๊ะน้ำชาและถามด้วยความประหลาดใจคุณทานอาหารได้แล้วหรอครับกระเพาะของคุณหายดีแล้วหรอ พิมพลตกใจเล็กน้อยและตอบกลับผมจะลองดู ไม่รู้สึกคลื่นไส้เลยหรอครับพ่อบ้านดีใจมาก พิมพลย้อนคิดก็ไม่นะ พ่อบ้านประวิตรรู้ว่าบะหมี่นี้เป็นบะหมี่ที่คุณภาเป็นคนทำเขาจึงดีใจมากดูท่าว่าคุณภาจะต้องเป็นคนที่ช่วยชีวิตเขาได้แน่ๆก่อนหน้านี้พ่อครัวที่บ้านถูกเปลี่ยนคนแล้วคนเล่าแต่ไม่มีสักคนที่สามารถทำอาหารได้ถูกปากและตรงตามความต้องการของคุณพีมได้ไม่ว่าเขากินอะไรเข้าไปก็มักจะอาเจียนออกมาเขาจึงได้แต่พึ่งการฉีดสารละลายธาตุอาหารแทน คุณภาคนนี้มีเวทมนต์หรือไงกันนะ ใบหน้าของพ่อบ้านที่เข้มงวดอยู่เสมอเต็มไปด้วยรอยยิ้มนี่จะต้องเป็นพรหมลิขิตแน่ๆในเวลานี้ด้านนอกฝนหยุดตกแล้วและแสดงให้เห็นดวงอาทิตย์ที่ขึ้นจากทิศตะวันออกลานบ้านหลังฝนตกก็ดูสะอาดสดชื่นเหมือนเพิ่งล้างเสร็จ หลังอาหารเช้าพ่อบ้านก็พาเด็กๆขึ้นไปชั้นบนเพื่อทำการบ้านณภาลัยนั่งอยู่ที่เก้าอี้ทานอาหารจ้องมองไปที่แลมโบกินี่คันนั้นแล้วเมื่อจะแปดโมงแล้วเขายังไม่ออกไปอีกหรอ ใช่เธอกำลังหลีกเลี่ยงการเจอหน้ากับเขาเมื่อถูกดวงตาทั้งสองข้างของเขาเฝ้าดูเธอมักจะรู้สึกทำอะไรไม่ค่อยถูก ในห้องรับแขกขนาดใหญ่ที่ดูเรียบง่ายแต่หรูหราพิมพลนั่งพับขาอยู่บนโซฟาที่สั่งทำขึ้นพิเศษสองมือของเขาก็ดอกและนั่งหลังพิงโซฟาเขากำลังนั่งรอหญิงสาวคนนั้นมาลองชุดพิธีการอย่างอดทน ไม่รู้เลยจริงๆว่าเธอจะใช้เวลากินบะหมี่หนึ่งชามนานแค่ไหน เขากินหมดแล้วที่โต๊ะน้ำชาด้านหน้ามีชามเปล่าใบหนึ่งวางอยู่ เขาเกลียดการรอคอยที่สุดในที่สุดเขาก็ลุกขึ้นยืนและเดินไปที่ห้องอาหาร ภายใต้แสงอาทิตย์ที่สาดส่องทะลุหน้าต่างเข้ามาพิมพลได้กลิ่นหอมเป็นพิเศษและเมื่อเขาเห็นที่เก้าอี้โต๊ะอาหารมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งเหม่ออยู่สายตาของเขาก็ยากจะคาดเดา เขามองตามสายตานั้นไปและพบว่าเธอกำลังจ้องอยู่ที่รถของเขาณภาลัยไม่รู้ตัวว่าพิมพลมาเธอจึงอดไม่ได้ที่จะบ่นเป็นบ้าอะไรเนี่ยไม่คิดจะไปบริษัทหรือยังไงกัน คุณพูดว่าอะไรนะคุณนายนพา เธอสะดุ้งและเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นไปก็เห็นชายหนุ่มยืนอยู่ตรงหน้าใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะขึ้นมาทันทีเหมือนกับพระพุทธรูปที่เย็นชาไม่มีผิด สามีคุณเป็นคนไม่ใช่ผีชายหนุ่มจ้องมองเธอและพูดขึ้น เธอแกล้งทำเป็นสงบนิ่งจากนั้นก็มองกลับไปหลังจากที่เธอกลอกตาใส่เขาเธอก็ลุกขึ้นยืนและเดินตามเขาไปยังห้องรับแขก เพิ่งจะเข้ามาในห้องรับแขกเธอก็มองเห็นราวแขวนเสื้อแถวยาวเหยียดที่มีชุดพิธีการแขวนอยู่เต็มไปหมดทั้งสีสันสดใสโดดเด่นหรูหราสง่างามช่างมอบความเพลิดเพลินให้กับคนที่ได้เห็นนัก ตอนบ่ายคุณต้องไปร่วมงานเลี้ยงกับผมงานหนึ่งพิมพลยืนอยู่ด้านข้างเธอคุณเลือกมาสักชุดเถอะณภาลัยรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยหันกลับไปถามด้วยความไม่แน่ใจคุณจะพาฉันไปเปิดตัวหรอ ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยสนใจว่าจะมีผู้หญิงไปออกงานด้วยหรือไม่ ดังนั้นจึงไม่เคยมีเรื่องอื้อฉาวออกมา คุณน่าเกลียดถึงขนาดที่เจอคนไม่ได้เลยหรอพิมพลถามเบาๆในตาสวยของหญิงสาวจ้องกลับมาที่เขา ชายหนุ่มตอบกลับด้วยน้ำเสียงสบายๆคุณไม่ได้เป็นมือที่สามคุณเป็นคุณนายนพาตัวจริงเสียงจริงไม่ว่าจะเร็วหรือช้ายังไงก็ต้องปรากฏตัวไม่ใช่หรอ เขาจริงจังจริงๆแต่นี่คือการแต่งงานด้วยสัญญานภาลัยรู้ดีว่าการทำให้เป็นเรื่องใหญ่ไม่ได้เกิดผลดีกับใครเลยและมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่รับไม่ไหวตามมา มีชื่อและมีตัวตนจริงๆสัญญาเป็นเพียงแค่กระบวนการให้เธอปรับตัวผมไม่ชอบการบีบบังคับนภาลัยเงียบเหมือนคนใบ้อีกครั้ง เลือกเถอะชายหนุ่มเหลือบตามองเธอเล็กน้อยผมขอดูรสนิยมของคุณหน่อยนภาลัยรู้ดีว่าถ้าต้องการเจอลูกทุกๆวันก็จะต้องทำตามสิ่งที่เขาต้องการและห้ามทำให้เขาโกรธ เลือกอะไรก็ได้ตามใจมาชุดหนึ่งแล้วคุณก็จะรู้รสนิยมของฉันแต่มันมาอยู่กับคุณตรงนี้ได้ก็จะต้องเป็นชุดพิธีการที่ไม่ธรรมดาแน่นอน ดังนั้นเธอจึงตั้งใจเลือกมากชุดสีขาวชุดนั้นคุ้นตามากๆการออกแบบที่ชายกระโปรงทั้งแปลกใหม่และมีเอกลักษณ์ ชุดนั้นแล้วกันนภาลัยยื่นแขนออกไปชี้ คุณนายนพาสายตาเฉียบแหลมจริงๆค่ะคนใช้หยิบชุดพิธีการชุดนั้นออกมาและอดไม่ได้ที่จะชมนี่คือผลงานใหม่ล่าสุดของนักออกแบบเอมม่าที่มีชื่อเสียงโด่งดังไซส์ เอส ค่ะ ไม่ใช่ใหม่ล่าสุดเป็นของฤดูกาลที่แล้วต่างหากล่ะนภาลัยโพล่งออกมา คนใช้เขินเล็กน้อยแต่พิมพลกลับสะดุ้งเล็กๆและมองหญิงสาวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยแต่ไม่นานเขาก็ได้สติไปเถอะ บทที่สิบสี่จะก่อเรื่องใหญ่แล้ว ค่ะนภาลัยมองดูคนใช้เข็นราวตากผ้าออกไปเมื่อหันกลับมาก็พบว่าพิมพละกำลังมองเธออยู่ ทั้งคู่สบตากันเธอถูกเขาจ้องจนรู้สึกกลัว ในเวลานี้พ่อบ้านประวิตรได้พาคนใช้ทั้งหมดมาที่ห้องรับแขกจากนั้นทุกคนก็ยืนเรียงกันเป็นแถวท่าทางเหล่านี้ล้วนทำให้นภาลัยรู้สึกประหม่านี่เขาจะทำอะไรอีกเนี่ย นับจากวันนี้เป็นต้นไปเธอคือภรรยาของผมพิมพลและคือแม่ของแชมป์กับขวัญข้าวชายหนุ่มยืนเอามือไพล่หลังและประกาศเบาๆพวกเราจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้ว ส่วนงานแต่งงานอยู่ในระหว่างการเตรียมการ สวัสดีค่ะคุณนาย เมื่อถูกสายตาหลากหลายคู่จ้องมานภาลัยก็รู้สึกทำตัวไม่ถูกเป็นอย่างมากสวัสดีค่ะทุกคนฉันชื่นภาลัยค่ะต่อจากนี้ไปก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ จากนั้นพิมพลก็ไปบริษัทส่วนนภาลัยก็ขึ้นข้างบนมาหาเด็กๆแลมโบกินี่กำลังมุ่งหน้าไปที่ ที เอ็ม Group พิมพลนั่งอยู่ที่เบาะหลังนึกย้อนไปถึงเรื่องเมื่อสักครู่แล้วรู้สึกสักศพมาก หญิงสาวที่คอยช่วยเหลือคนจนอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งจะรู้จักเอมม่าได้ยังไงกันนะ ชุดพิธีการชุดนี้คือผลงานของฤดูกาลที่แล้วจริงๆเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นได้ดึงความคิดของเขากลับมาเขาก้มลงมามองหน้าจอที่ปรากฏจากนั้นจึงกดรับสาย พิมพลยานีเชิญเขาด้วยอารมณ์ที่ดีฉันกลับมาแล้วตอนบ่ายไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดลูกสาวของนายกเทศมนตรีด้วยกันนะ คุณไม่รู้สถานที่จัดงานหรอชายหนุ่มถามด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ รู้สิ ถ้ารู้แล้วทำไมต้องไปด้วยกันล่ะเขาแสดงท่าทีห่างเหินผมมีผู้หญิงที่จะไปด้วยแล้วคุณไปหาคนอื่นเถอะ หลังจากพูดจบเขาก็ตัดสายสนทนาทันที ตอนบ่าย ในห้องบอลรูมโรงแรมวิกตอเรียที่เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดครบรอบ ยี่สิบ ปีของเบญญาลูกสาวของนายกเทศมนตรีได้มีแสงไฟสว่างเจิดจ้าและระยิบระยับงดงามหญิงสาวในงานต่างก็แต่งตัวสวยสดใส ขนมเปี๊ยะที่ประณีตงดงามไวน์แดงที่มีชื่อเสียงบทเพลงบรรเลงไวโอลินจากผู้เชี่ยวชาญชาวอิตาลีพนักงานเสิร์ฟหล่อเหลาที่เดินขวักไขว่ไปมาท่ามกลางผู้คนในงานงานเลี้ยงนี้ช่างดูยิ่งใหญ่มากเหลือเกิน ด้านนอกมีรถหรูรวมตัวกันเต็มไปหมด เหล่าคุณหญิงคุณนายมีชื่อเสียงที่มาถึงแล้วต่างรวมกลุ่มคุยกันเรื่องต่างๆทั้งดอกไม้ศิลปะและดนตรีบางครั้งก็ชนแก้วกัน ได้ยินมาว่ารายชื่อแขกที่มางานวันนี้มีคุณพีมด้วย ฉันก็ได้ยินมาเหมือนกันก็เลยลองไปถามเบนแล้วเธอก็บอกว่ามีจริงๆเบนเส้นใหญ่จริงๆที่เชิญเขามาได้ คุณพีมกับนายกเทศมนตรีรู้จักกันเป็นการส่วนตัวมันก็เป็นเรื่องปกติแหละที่เขาจะมาร่วมงาน แลมโบกินี่หยุดลงที่ด้านนอกห้องบอลรูมพิมพลลงจากรถทุกการเคลื่อนไหวของเขาล้วนมีเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนต่างหลงไหล คืนนี้เขาไม่เพียงแต่พาภรรยามาแต่ยังพาลูกๆมาอีกด้วยสิ่งนี้ก็เพื่อจุดประสงค์เดียวนั่นก็คือเปิดเผยเรื่องราวให้ใหญ่โตให้พาดหัวข่าวและดังไปถึงทางฝั่งแม่ของเขา นภาลัยรูปร่างดีมากชุดพิธีการที่สวยงามแสดงสัดส่วนของเธอให้เห็นและทำให้เธอยิ่งดูสวยและมีออร่าของความเป็นผู้ดีใครได้พบเห็นเป็นต้องเหลียวมอง พิมพลโอบไหล่เธอและพาเธอเดินเข้าไปในห้องจัดงานเลี้ยง เด็กๆที่แต่งตัวทันสมัยมีบอดี้การ์ดเป็นคนพาไปพวกเขาเดินตามพ่อแม่ไปอย่างอารมณ์ดี วายดูเร็วคุณพีมพาผู้หญิงมาด้วย ลูกสาวบ้านไหนกันเนี่ยโชคดีจริงๆเลย เมสมกันจังเลยสวยมากเลย ด้านหลังยังมีเด็กๆอีกสองคนด้วยทำไมถึงมีเด็กด้วยล่ะ ดูเหมือนว่านพาลัยจะได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นแต่เธอนิ่งมากและไม่รู้สึกประหม่าเลยแม้แต่น้อยแต่เมื่อเธอเห็นชื่อและรูปบนโปสเตอร์ขนาดใหญ่อย่างชัดเจน เธอก็รู้สึกทำตัวไม่ถูกขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล วันเกิดเบญญา เมื่อวานก็โทรมาชวนเธอไปงานแต่เธอกำลังอารมณ์ไม่ดีก็เลยปฏิเสธไป แต่วันนี้เธอกลับมากับพิมพล ด้านนอกมุมบันไดเบญญาที่สวมชุดพิธีการสีแดงสดใสดูงดงามราวกับอัญมณีเธอช่างดูสวยงามเหลือเกินเมื่อเห็นนภาลัยเธอก็ดีใจยิ่งกว่าเห็นพิมพลอีก เธอยกกระโปรงขึ้นและรีบลงบันไดไป คุณหนูระวังด้วยครับอย่าวิ่งเร็ว เธอดีใจมากๆนภาทำไมเธอถึงมาได้เนี่ยแกจะมาเซอร์ไพรส์ฉันหรอเมื่อเธอหยุดยืนอย่างมั่นคงเธอก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองที่เห็นพิมพลกำลังโอบไหล่ภาลัยอยู่ พวกคุณเป็นอะไรกันเนี่ย เธอถามด้วยความงงเพราะทุกคนในโลกรู้ดีว่าพิมพลไม่สนใจผู้หญิง คุณพ่อคุณแม่แชมป์โผล่หัวเล็กๆออกมาจากนั้นก็โบกมือทักทายเบญญาสวัสดีครับพี่เบน แชมป์ขวัญข้าวเบญญาร้องเรียกเมื่อกี้หนูเรียกพวกเขาว่าอะไรนะ คุณพ่อคุณแม่ไงทำไมหรอ ในงานเงียบสงัดแขกผู้มีเกียรติต่างตกตะลึงอ้าปากค้าง แชร์ สื่อที่ได้รับเชิญมาร่วมงานรีบพุ่งเข้ามาและคว้ากล้องขึ้นมากดชัตเตอร์กระหน่ำถ่ายภาพณภาลัยรู้ดีอยู่แล้วว่าจะต้องเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ดังนั้นเธอจึงไม่ตกใจเลยแม้แต่น้อยในทางกลับกันเธอยังยิ้มให้ความร่วมมือกับการเปิดเผยในครั้งนี้อีกด้วยพรุ่งนี้จะต้องลงข่าวหน้าหนึ่งแน่ๆเพราะฉะนั้นเธอจะถูกถ่ายรูปออกมาแล้วน่าเกลียดไม่ได้เธอจะต้องสวยเท่านั้น บทที่สิบห้าคุณนายนพาที่ไม่ยอมเปิดเผยตัวตน พิมพลแพร่กระจายลมหายใจที่สุดแสนจะเย็นชาออกมาทั่วตัวเขาไม่สนใจผู้หญิงคนไหนทั้งนั้นยกเว้นเพียงแต่ตอนที่เขามองหญิงสาวข้างกายสายตาของเขาก็กลับมีความละมุนละไมขึ้นมา ไม่ไกลนักยานีที่สวมชุดที่ดูเป็นผู้ใหญ่และมีความสามารถมองเห็นเหตุการณ์นี้ก็ประหลาดใจในใจของเธอรู้สึกทุกข์เป็นอย่างมาก เพราะถูกบังคับให้แต่งงานหรือเปล่าเขาถึงได้สร้างเรื่องล้อเล่นใหญ่โตขนาดนี้ แสงแฟลชยิงมาไม่หยุดนักข่าวต่างรุมถ่ายรูปจากทุกๆมุมนี้เป็นครั้งแรกที่พิมพลไม่รู้สึกรังเกียจเลย สายตาของแขกเรือต่างถูกพวกเขาดึงดูดทุกคนต่างพากันกระซิบวิพากษ์วิจารณ์บางคนก็อิจฉาอยากจะมีบ้างส่วนบางคนก็อิจฉาริษยา จนกระทั่งเบญญานางเอกของงานเลี้ยงประท้วงขึ้นพอแล้วพอแล้วไม่ให้ถ่ายแล้วถ่ายฉันนี่ฉันต่างหากที่เป็นนางเอกของงานนี้ เหล่านักข่าวหันกลับไปถ่ายรูปเธอเพราะถึงยังไงก็รับเงินเธอมาแล้ว เบญญาสร้อยคอของคุณสวยจังเลยสั่งทำมาโดยเฉพาะใช่หรือเปล่าคุณนายสูงศักดิ์คนหนึ่งที่สายตาดีและมีใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มถามขึ้น คุณนายอีกคนหนึ่งพูดขึ้นว่าฉันคุ้นๆว่าเห็นสร้อยคอเส้นนี้ที่งานแสดงเครื่องประดับที่มิลานนะรู้สึกว่าจะเป็นเป็นผลงานชิ้นใหม่ล่าสุดของเอมม่าละมั้งไม่ใช่แค่มีเงินก็ซื้อได้นะ เบญญายิ้มและมองที่นภาลัยด้วยความภูมิใจ นภาลัยจงใจตอบรับสายตาของเธอ จากนั้นจึงหันกลับมาทางพิมพลแล้วพูดว่าไปกันเถอะอย่ามาแย่งซีนเธอที่นี่เลย จริงๆแล้วพิมพลมีข้อสงสัยหญิงสาวที่คอยช่วยเหลือคนจนอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมาเป็นระยะเวลายาวนานทำไมถึงรู้จักกับลูกสาวนายกเทศมนตรีได้นะ อีกทั้งยังดูสนิทสนมกันดีอีกด้วย ทางฝั่งนี้เบญญากำลังไขความสงสัยให้กับแขกใช่ค่ะมันคือสร้อยที่เอมม่าเป็นคนออกแบบตอนนี้กำลังนิยมความหรูหราที่แฝงไว้ซึ่งความเรียบง่ายและรูปแบบค่อนข้างจะสง่างามคิดไม่ถึงเลยว่าพวกคุณจะชอบเหมือนกันณภาลัยที่กำลังก้าวเดินไปด้านหน้าบังเอิญเห็นชายหนุ่มวัยกลางคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่และมีบุคลิกสง่าอยู่ไม่ไกลนักโครงร่างที่คุ้นตาทำให้เธอตกใจเล็กน้อย ไม่ได้เจอกันมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว แต่เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมกับในภาพความทรงจำเว้นเสียแต่ริ้วรอยต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาบนใบหน้าของเขา เธอมองด้วยความตกตะลึงมองเขาชนแก้วกับเพื่อนมองเขาพูดคุยอย่างสนุกสนานกับเพื่อนมองเขาเงยหน้าเล็กน้อยและดื่มเหล้าในแก้วจนหมด สภาพร่างกายของเขาดูเหมือนว่าจะยังดีอยู่เลย ชายผู้นี้สะกิดความอ่อนโยนที่อยู่ในส่วนลึกที่สุดในใจของเธอและทำให้เธอขาดสติไปครู่หนึ่ง พิมพลมองตามสายตาเธอไปและพบว่าสายตาของเธอหยุดอยู่ที่มนุศิลป์ ที เอ็ม Group และ บี เจ ดี Group มีความร่วมมือกันอยู่ ดังนั้นพิมพลจึงรู้จักผู้ชายคนนี้อยู่บ้าง หรือว่าพวกเขาก็รู้จักกันอีกณภาลัยเห็นเขมินทรานักแสดงภาพยนตร์ที่กำลังดังอยู่ตอนนี้ยื่นแก้วเหล้าให้มนุศิลป์พร้อมทั้งจับแขนเขาด้วยรอยยิ้มจากนั้นก็ชนแก้วกับเหล่าผู้อาวุโสเป็นเพื่อนเขา ลักษณะท่าทางที่ดูน่าเอ็นดูนี้ดูคล้ายกับว่าเป็นลูกสาวที่รู้เรื่องที่สุดของตระกูลรุจิพร ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหัวใจของนภาลัยรู้สึกห่วงเล็กน้อยในสายตาบ่งบอกถึงความเหงาและความเกลียดชัง คุณพิมพ์คะขอถามหน่อยค่ะคุณพิมพ์กับคุณผู้หญิงท่านนี้มีความสัมพันธ์อะไรกันหรอคะอยู่ๆก็มีนักข่าวปรากฏตัวขึ้นช่วยเปิดเผยสถานะความสัมพันธ์ของคุณให้หน่อยได้ไหมคะ พิมพลตอบอย่างไม่ขัดขืนผมแต่งงานเงียบๆมาเจ็ดปีแล้วมีลูกอายุหกขวบและคนนี้ก็คือภรรยาของผม นภาลัยได้สติ เธอเห็นสายตาของเขาดูจริงจังเหมือนกับคนที่มีความรับผิดชอบ พิมพลจูบเบาๆที่หน้าผากของเธอและทำให้เธออกสั่นขวัญหายนอกจากนั้นยังทำให้หญิงงามนับไม่ถ้วนต้องอกหักและเสียใจ จริงๆแล้วคนโสดที่ดูไม่สนใจผู้อื่นมากที่สุดกลับแต่งงานอย่างเงียบๆแล้ว แม้แต่ลูกก็ยังโตขนาดนี้แล้ว คนที่รับไม่ได้มากที่สุดก็คือยานีเธอนึกถึงท่าทีของเขาในสายโทรศัพท์วันนี้เธอไม่อยากรู้สึกกดดันต่อหน้าผู้คนมากมายจึงมาหลบซ่อนตัวอยู่ไกลๆและดื่มเหล้าไปเยอะมาก เบญญาเดินเข้ามาอย่างมีความสุขนภาเมื่อวันเธอปฏิเสธฉันแต่วันนี้กลับมากับสามีเธอได้นึกถึงความรู้สึกฉันบ้างไหมเนี่ยบทสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้เธอก็ได้ยินแล้ว หุบปากไปเลยนภาลัยไม่อยากสนใจเธอเธอกวนฉันเหมือนเป็นปีศาจมาครึ่งปีแล้วให้ฉันหลบเธอหน่อยไม่ได้หรอไง ได้ได้ได้ตราบใดที่เธอไม่ทิ้งฉันเธอจะว่ายังไงก็ได้หมดเลย ความสัมพันธ์นี้ทำให้พิมพลรู้สึกสับสนว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ระยะนี้ ที เอ็ม Group มุ่งเน้นไปที่อุตสาหกรรมอัญมณี เขามองเพียงแวบเดียวก็รู้แล้วว่าสร้อยคอที่เบญญาสวมคือสร้อยคอที่ออกแบบโดยเอมม่า ช่วงนี้ ที เอ็ม Group จึงวางแผนที่จะร่วมงานกับเอมม่าแต่เอมม่าเป็นคนที่คาดเดาได้ยากนัก คุณรู้จักกับเอมม่าหรอชายหนุ่มเอ่ยปากถาม ไม่รู้จักนภาลัยตอบด้วยความรวดเร็ว ผมไม่ได้ถามคุณพิมพลมองเธอแล้วจึงมองไปที่ลูกสาวนายกเทศมนตรีเพื่อรอคอยคำตอบ เบญญาหัวเราะแหะๆฉันไม่เข้าใจความหมายของคุณเอมม่าทำไมหรอ เขาคิดแล้วคิดอีกไม่มีอะไรงานอย่างเช่นวันนี้คงจะไม่สะดวกนักที่จะมาคุยเรื่องงาน เบญญารีบจับมือพาลัยไปกันเถอะฉันพาเธอไปกินเค้กที่อร่อยที่สุด หลังจากนภาลัยถูกเธอลากไปพิมพลก็ยังคงได้ยินเสียงกระซับประโยคนั้น ขอบคุณสำหรับสร้อยที่เธอให้ฉันนะดีไซน์สวยมากๆฉันชอบที่สุดเลยล่ะ ของปลอม นี่คือคำแรกที่ออกมาจากความคิดของพิมพลนภาลัยเป็นคนทำสร้อยคอด้วยตัวเอง จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ